จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลองเอาเมกุมินไป solo Gauntlet Mode เนี่ยรู้สึกว่าผลตอบรับค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับรู้สึกว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิป ที่ผมทำหรือเปล่าหรือเขาแค่แบบคลิกเข้ามาดูเฉยๆจริงๆเขาก็ไม่ได้ชอบหรอกแล้วก็จะมีคอมเมนต์นะครับส่วนใหญ่เลยที่จะถามผมว่าถ้าไม่มีเมกุมินเนี่ยเราสามารถใช้ตัวอื่นใช้ตัวนี้ใช้เออ ตัวนั้นอะตัวอะไรก็ไม่รู้สามารถใช้มาแทนได้หรือเปล่า พูดอะไรวะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นคอมเมนต์นี้เลยคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนจากเมกุมินเป็นคีระหกดาวได้ไหมครับผมบอกเลยว่าถ้าเราใช้คีระเนี่ยเราจะได้วินาทีที่สูงกว่าเมกุมินด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้คุณผู้ชมดูว่าเราจะเปลี่ยนจากเมกุมินเนี่ยเป็นคีระร่างขอพรแล้วเราจะได้วินาทีที่สูงกว่ายังไงนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งทำไมผม solo ไม่ทันแน่นอนครับผมก็ solo ไม่ทันเหมือนกันอ๋อแล้วก็ขออีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับถ้าไม่มีคูมะจะเอาตัวอะไรไปแทนได้มีตัวเดียวเลยครับคุณผู้ชมรอทาฟังก้ารอห้าดาวนะครับสามารถเอาไปใช้แทนได้เหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลยแล้วกันรอบนี้ผมจะไม่ใช้เอ่อ ใครวะผมจะไม่ใช้คูมะแต่ว่าจะใช้เป็นทางด้านของรอห้าดาวนะครับรอบนี้เราจะใช้รอแทนเซตนี้เราจะไปได้สักกี่วินาทีนะครับแต่ผมการันตีแน่นอนว่าเซตนี้ยังไงก็เกิน สองพัน วิไม่โม้เหมือนคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วผมโม้ไว้แต่ว่ามันไม่ถึงใช่ไหมแต่รอบนี้ผมรับรองว่าเกิน สองพัน แน่นอนครับผมได้เปลี่ยนจากเอมิเลียเนี่ยเป็นทางด้านของโกโจหกดาวแทนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยจะใช้ริมูรุไปเล่นใช่ไหมเราจำเป็นจะต้องหยุดเวลาให้นานขึ้นนะครับเพราะว่าริมูรุมันติด global cooldown อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าวิมั้งคุณผู้ชมเห็นในคอมเมนต์เขาบอกกันมานะ cooldown ของริมูรุเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย วิผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันสองร้อย วินะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่ายังไงช่วง wave แรกเนี่ยเราก็ถึง หนึ่งพันสองร้อย วิอยู่แล้ว ผมเก่งอะมาเข้าไปเล่นเลยละกันคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังมองหาร้านบริการรับกด game pass หรือบริการต่างๆใน map Roblox ต้องนี่เลยครับ bubbleshop ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นรับกด game pass rate เก้ามีบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือ King Legacy หรือจะเป็นกล่องสุ่มไก่ตันก็มีนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบบาทและยังมีบริการอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายภายในร้านคุณผู้ชมคนไหนสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปรีบไปจัดกดของหมดสต็อกด้วยนะครับเอาล่ะมาครับคุณผู้ชมคือถ้าเราไม่มีเอมิเลียเนี่ยเอาจริงๆนะเราจะ slow แบบว่ามีโอกาสที่มอนที่แบบว่าวิ่งมาเนี่ยจะหลุด slow บ่อยมากๆเลยนะครับโอกาสหลุดแทบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอะดังนั้นก็คือช่วงต้นเกมเราไม่จำเป็นต้องไปอัพหลุดดำให้มันตันนะครับแค่ให้มัน slow ได้อ่าอย่างตัวนี้เราสามารถอัพไปตันได้แล้วเราก็กดเป็นลาดไว้แน่นอนว่ามีหลุดคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมพยายามจะรีบวางแล้วกันแล้วก็ในตรงนี้นะครับเราหยุดเวลาก่อนเลยแล้วกันเพื่อบางตัวเนี่ยมันยังไม่โดน slow นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมบางตัวยังไม่โดน slow เลยนั่นมึงใครมึงวิ่งรอดมาได้ไงวะน่ะมาแล้วเรามาตรงนี้ครับคุณผู้ชมให้วางเออเป็นทางด้านของ buff นะครับอุราฮาระไว้ประมาณนี้อัพแค่พอ buff ได้แล้วก็เอ่อคีราครับคีราวางไว้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เราก็จะรอเวลานะครับก่อนที่จะรอให้เอ่อตัววิ่งไวออกมาเราก็วางเป็นทางด้านของริมูรุนะครับอัพให้ตันเลยวางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วตรงนี้เราก็กดล้าง buff ได้เลยคุณผู้ชม พอเราล้าง buff มอนเสร็จเนี่ย แล้วเราก็มา buff นะครับ อุลาฮาระ แล้วก็เตรียมกดคีราได้เลยคุณผู้ชม เอาให้มันอยู่แค่เฉพาะมอนที่วิ่งไว แล้วก็ให้มันอยู่ในวงของเรานะครับ อย่างตรงนี้ผมดูก่อนระยะมันประมาณไหน ประมาณนี้แล้วกัน กดเลยคุณผู้ชม เรียบร้อยครับ แล้วมอนก็จะเข้าบ้านไปหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ผมผิด ผมผิด เอาใหม่ เอาใหม่ มาใหม่ครับคุณผู้ชม เมื่อกี้อาจจะผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะพยายามไม่ให้มอนมันเดินไวเกินไปนะครับ รอบนี้เดี๋ยวผมจะพยายามวางพวกตัว slow แล้วก็หยุดเวลาให้มันไวที่สุดครับ นี่ก็ปรับเป็น last หยุดเวลาเพิ่มอีกสักตัวครับ ไม่ให้มอนมันเดินไวเกินไปนะครับ นี่ ตรงนี้เราก็เตรียมแค่หยุดเวลาเฉยๆครับ พยายามให้มันอยู่กันเป็นกลุ่มเข้าไว้นะครับ ส่วนตรงนี้มาคุณผู้ชม เรามาอัพเป็นทางด้านของริมูรุก่อนเลย มึงใครอ่ะ รอบนี้ผมบอกเลยว่าจะไม่พลาดเหมือนครั้งที่แล้วคุณผู้ชม ไม่มีพลาดอีกแล้ว เอาจริงๆเนี่ยมันจะ bug คุณผู้ชม มันจะ bug หนึ่งตัวที่แบบว่าพอวางปุ๊บแล้วมันกดไม่ได้เห็นปะคือผมไม่เข้าใจเหมือนกันมันเป็นอะไรอะช่วงต้นเกมพยายามรีบสแปมเออหนวดดำให้ไวที่สุดเลย หยุดเวลาไปด้วยก็ได้นะครับ หยุดเวลาคู่ไปด้วยก็ได้ เราจะได้แบบว่ามีเวลาวางหนวดดำทันนะครับ โอเค ตัวนี้อัพให้ตันไปเลยก็ได้มั้ง เพราะว่าน่าจะแบบเหลือเวลาให้วางหนวดดำแบบชิวๆอยู่อะอยู่เวลาเพิ่มอีกสักรอบก็ดีเหมือนกันครับ พยายามอย่าให้มันแบบว่าแยกออกมาเหลือตัวเดียวอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะเหมือนครั้งที่แล้วอะเดินเข้าบ้านชิวๆไปเลยหนึ่งตัว หยุดเวลา โอเค แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็น last หนึ่งตัว ตรงนี้ก็ปรับเป็น last ด้วย อยู่เวลาไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้ โอเค แล้วเราก็เปิด auto ทิ้งไว้นะครับ ช่วงต้นเกมช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าวางให้มันสวยงามอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปขายแล้ววางทีหลัง แล้วก็ริมูรุวางไว้ตรงนี้ครับ เราเตรียมกดล้าง buff ได้เลย ย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อุลาฮาระครับ อัพแค่พอ buff ได้ เรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวเรารอล้าง buff มอนนะคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็กดล้างไปเลย แล้วตรงนี้เราก็กดเอ่อ buff นะครับ แล้วก็ขึ้นไป control คีรานะคุณผู้ชม เขาเพิ่มระบบการ control เข้ามาแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับผม นี่อยู่ในระยะหมดเลย แล้วเราก็กดเรียบร้อยครับ easy ไหมใครที่บอกว่า solo มอนไม่ทันก็ทำตามผมได้นะครับ ผมมันเก่งอยู่แล้ว มาแล้วตรงนี้แล้วเราก็เออไอที่มันไม่สวยๆเนี่ย ไอ้ที่มันไม่สวยๆ ไอ้ที่มันแบบว่าเกะกะดูไม่ค่อยสวยก็ขายแล้วก็มาวางใหม่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอวางให้ครบเจ็ดตัวก่อนเลยแล้วกัน เราจะวางเป็นโกโจทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ เราจะกดหยุดเวลาปุ๊บกด auto ครับ แล้วเราก็มาอัพตัวใหม่รอเลย แล้วเราก็จะรอให้เออสถานะหยุดเวลาบนหัวมันหายนะครับ แล้วเราก็จะหยุดเวลาใหม่นะ นี่เรียบร้อยแล้วก็กด auto ไปครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมทุกตัวเลย โอเคครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ผมขอวางเป็นอูราฮาระสักสองตัวนะครับ เพื่อจะ buff ให้กับโกโจนะ เราไม่ได้ buff ให้โกโจมันตีแรงนะคุณผู้ชม แต่ว่าเราจะ buff ระยะให้มัน ให้มันหยุดเวลาได้กว้างขึ้นนะครับ ประมาณนี้ สอง ตัวนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เราไม่จำเป็นเอ่อต้องรีบไป buff มันนะครับ รอให้เอ่อพวกมอนที่มันเดินช้าๆเนี่ยหลุดระยะของโกโจไปก่อนนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเรากด buff เนี่ยโกโจก็จะหยุดได้กว้างขึ้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวลอง buff ให้ดูนะคุณผู้ชมนี่ครับมันก็จะหยุดได้ประมาณนี้ ส่วนพอมันหลุดระยะมาแล้วเนี่ยเราก็มาหยุดเวลาเองหนึ่งตัวนะครับที่ผมวางไว้ตรงนั้นเจ็ดตัวเพราะว่าเราจะได้เอ่อหยุดเวลาได้เองหนึ่งตัวนะครับตรงนี้เราก็แค่รอเวลานะครับให้มันเดินไปเรื่อยๆแล้วสามารถกดคูณสามได้นะ มันก็ยังหยุดเวลาได้เหมือนเดิม แล้วตรงนี้ก็มาวางรอนะครับคุณผู้ชมวางรอเอาไว้สองตัวนะครับอืมประมาณนี้แล้วกันโอเค อัพให้ตันไปเลยเพราะ damage มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากอยู่แล้วนะครับโอเคครับเรียบร้อยรอให้มอนนะครับเดินมาถึงตรงระยะตรงนี้คุณผู้ชมทางที่แบบว่าโค้งพอดีแต่ว่ายังไม่ต้องเลี้ยวนะแค่ถึงตรงมุมนี้แล้วเราก็จะกดนะครับมอนตัวนี้ก็จะย้ายมาอยู่ย้ายมาอยู่ประมาณนี้ตรงนี้เรามาเตรียมโกโจไว้หนึ่งตัวเลยก็ได้นะครับพยายามหยุดเวลาช่วยนะ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเตรียมกดรอได้เลยนะครับเดี๋ยวรอให้มันมาถึงตรงมุมโอเคเรากดไปเลยเรียบร้อยครับมอนก็จะย้ายมาอยู่ตรงประมาณเอ่อมุมตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะเริ่มเดินใหม่จะทำให้มอนเนี่ยเออเดินไปถึงตรงนั้นช้าขึ้นนะครับแล้วก็วินาทีก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเราไม่จำเป็นต้อง buff อะไรเลยนะเพราะว่าริโมรุเนี่ยมันก็ไม่ได้ตีแรงอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่สามารถฆ่ามอนได้ทันอยู่แล้วผมบอกเลยไม่จำเป็นต้องไป buff นะครับถ้าเรายิ่ง buff เนี่ยริโมรุก็จะตีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดล้านมั้งทำให้มอนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้มอนตายไวขึ้นนะครับดังนั้นคือเราไม่จำเป็นต้องไป buff อุราฮาระเลยยังไงริโมรุสามารถฆ่ามันได้อยู่แล้วนะครับหน้าที่ของเราก็คือแค่หยุดเวลาช่วยนะครับทุกคนดูวิจะถึง หนึ่งพัน แล้ว เรียบร้อยถึง หนึ่งพัน ครับตรงนี้เราไม่ต้องหยุดเวลาแล้วคุณผู้ชมเราปล่อยมันเลยเดินไปเรื่อยๆให้ริโมรุฆ่านะครับ เรียบร้อยแล้วตรงนี้เรามาเริ่ม buff auto ใหม่นะครับรู้สึกว่ามันจะหลุดหมดเลยคุณผู้ชมรู้สึกว่าแบบมันจะไม่หยุดเวลาให้ด้วยบางทีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เราต้องล้าง buff มอนนี่หว่าลืมเลย เรียบร้อยกดล้างครับโอเคสรุปก็คือประมาณ หนึ่งพัน วิในการกดล้าง buff ของริมูรุนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน วินะคุณผู้ชมตรงนี้เราก็มาไล่หยุดเวลาใหม่นะครับเดี๋ยวหาก่อนตรงไหนยังไม่ได้หยุดนี่เลยหยุดแล้วก็กด auto ไปครับ โอเคโกโจเรากดตั้ง auto เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มา buff คีรานะครับทำการฆ่ามอนตัวด้านหน้านะครับคุณผู้ชมตัวด้านหน้ามีอยู่กี่ตัวแค่สามตัวใช่ไหมพยายามอย่ากดให้คีราไปโดนตัวด้านหลังนะเพราะเราจะเสีย wave ฟรีเลยคุณผู้ชมพยายามดูดีๆนะครับสำหรับใครที่แบบว่ากดคีราเนี่ยพยายามอย่าให้ตัวเอ่อเดินช้าๆเนี่ยโดนคีราไปด้วยนะครับตัวนี้ก็คูณสามไปได้เลยครับ อยู่เวลาแล้วก็กดรอไปครับ เยี่ยมสวยเลยมาตรงนี้เราก็อยู่เวลาช่วยไปเหมือนเดิมครับพอเรากดรอเสร็จแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องกดหยุดเวลาไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าดูวินาทีเรายังไม่ถึง สองพัน เลยตรงนี้เราก็ต้องให้มอนเนี่ยมันเดินช้าที่สุดนะครับแต่เอาจริงถ้าเกิดเราอยากให้มอนตายช้าเราขึ้นไป control ริมูรุไม่ให้มันตีก็ได้นะครับจะได้แบบว่าเออมันจะได้ตายช้าๆนะถ้าเกิดคุณผู้ชมกลัวว่ามันจะตายไวเกินไปเราสามารถขึ้นไป control ริมูรุได้นะแต่ตรงนี้ก็น่าจะถึง สองพัน วิอยู่แล้วคุณผู้ชมครั้งที่แล้วอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ หนึ่งพันหกสิบ กว่าวิใช่ไหมรอบนี้ก็น่าจะทันอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนโอเคเลือดมอนเหลือเยอะอยู่ครับแต่ตังผมเนี่ยตังผมมันจะหมดก่อนหรือเปล่าดูคุณผู้ชมถ้า wave หน้ามาเนี่ยตังผมจะหมดก่อนไหมตังผมลงมาเรื่อยๆเอ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันอัพแพงขึ้นหรือเปล่าหรือผมคิดไปเองวะเท่าเดิมใช่ไหมมันเท่าเดิมนี่ทำไมตังมันลดไวจังวะโอเคเราไม่ต้องกดหยุดแล้วตรงนี้เดี๋ยวเรารอ wave ใหม่แล้วก็รอกดริมูรุได้เลยครับ มามาดูมอน wave ใหม่กันดีกว่าตรงนี้ปรับขอปรับเป็นคูณหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เยี่ยมคุณผู้ชมมันไม่ถึง สองพัน เหรอวะเป็นหนึ่งนะเอ๊ะเดี๋ยวนะ มันไม่ถึง หนึ่งพัน วิเหรอคุณผู้ชมหรือว่ามันเอ๊ะ ยังไงนะครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วผม หนึ่งพัน หนึ่งพัน เท่าไหร่อะผมกดใหม่อะแต่รอบนี้ผมกดไม่ติดแล้วคุณผู้ชมบายไม่ไม่น่าไม่น่ารอดแล้ว wave เนี่ยโอเคยังไงก็เกิน สองพัน นะแต่ถ้าเกิดเราจะ wave ใหม่แล้วก็นี่เลยเดี๋ยวรอให้มันมาเดินมาแบบว่าถึงด้านหลังๆนะครับยังไงเรากดคีระได้แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงไปนะครับเราจะพยายามให้มันเดินมาช้าที่สุดแล้วกันเราพยายามกดคีระให้ช้าที่สุดแล้วกันนะถ้างั้น รอให้มันแบบว่าใกล้เข้าบ้านเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยกดคีระนะครับ อืมกดไปเลยแล้วริมูรุเราก็ cooldown ไม่ทันไงคุณผู้ชมแล้วเราก็กดไม่ได้แล้วคีระเพิ่งกดไปเมื่อกี้โอเคช่างมันเลยแล้วกันเดี๋ยวเราเอ่อปล่อยให้มันไหลเข้าบ้านไปเลยครับตั้งผมนี่จะไม่พอวางโกโจอยู่แล้วดูดิตัวเดียวตังแทบเกลี้ยงรอบหน้าเราต้อง <laughs> ถ้าเกิดจะเล่นริมูรุนะครับเราจะต้องคำนวณเวลาของริมูรุให้ดีนะคุณผู้ชมผมลืมอะว่าผมกดกดริมูรุรอบที่สองเนี่ยผมกดไปตอนที่ หนึ่งพัน เท่าไหร่ผมไม่ได้นับอะดิลืมเวลาที่เราทำไปได้ทั้งหมดนะครับ สองพันสี่ร้อยสิบแปด วินาทีเลยนะครับคุณผู้ชมการใช้คีระมา solo นี่นะครับนี่ก็เป็นการใช้คีระ solo Gauntlet Mode นะครับคุณผู้ชมแต่เอาจริงๆนะครับเมกุมินก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราใช้เมกุมินเนี่ยแล้วเราก็จะแบบเออได้วินาทีที่น้อยกว่าหรืออะไรกว่านะครับเพราะว่าครั้งก่อนผมใช้เป็นฐานะของการแช่แข็งใช่ไหมมันก็เลยหยุดมอนได้แบบว่าแป๊บเดียวอ่ะมันหยุดไม่ได้นานเหมือนกับโกโจนะครับถ้าเราเอาโกโจไปเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะสามารถกดริมูรุได้เหมือนกันนะนี่นะครับแล้วเราก็จะใช้รอนะครับมาแทนคูมานะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ไม่มีคูมานะก็ใช้รอห้าดาวมาแทนได้เหมือนกันนะครับโอเคครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะครับแล้วก็ ขอฝากขายของสักครู่นะครับ ตอนนี้ทางร้าน bubbleshop นะครับเขาได้เพิ่มทางหน้าของเกมพาร์ท All Star เข้ามาในหน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจจะไปใช้บริการนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ คุณผู้ชมบอกเลยว่าราคาเกมพาร์ท All Star ราคาถูกมากๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีคูณ สาม หรือว่า วี ไอ พี ที่อยากจะได้เก้าอี้มานั่งเท่ๆก็ต้องไปจัดแล้วครับคุณผู้ชมราคาถูกมากเลยนะครับ ไปละไว้เจอกันครับ